อันนี้ยายต้องเช็คบิลออกมาให้สิกูจ่ายมากับมือเลยใครจะเปิดกระเป๋าได้น้าต้องโถุงนึงมึงยากูไม่เอาไม่เอาเคยเอามาต้องโกเลยยาออกมาเลยมาเคลียร์เลย
เออ เออ เออเออ
เออออกมาเคลียร์
เอามาเคลียร์
ไอ้
เลยมึงอย่าง
มาเคลียร์
เอาออกมา
งี่เง่า
หน่อยออกมา
ขายแล้วไหมเขาจะเอากินไหนเอา
ก็มึงให้ทั้งหมดมันห้าสิบบาทมึงให้
ห้าสิบที่ไหน ฟังนะพี่
ยี่สิบบาท
ข้าวเหนียวของพี่คนนี้ให้ไหมเออ
เออเออ เออเออ
มึงฟังก่อน
ใครใคร
เปิดกล้องอยู่ไม่งั้นกูตบลูกชายปืนเรียบร้อยเข้าใจเจ้า
จ้า จ้ามาสิมึงกล้าตบกูมา
เออเอา เออเอาเอา
ไม่ตบหัวเจ้าไว้ให้เราของห้างมาตรงเจ้า
เออ
ฟังกูนะทีแรกกูให้เราแล้วยี่สิบบาททีนี้น้ำเต้าหู้ถุงหนึ่งกูเลยเพิ่มไปห้าอีกห้าบาทเป็นยี่สิบห้า
ไม่ไม่ไม่มีเลยมึงให้กูแค่ยี่สิบ
ให้ยี่ข้าวเหนียวพี่เขาให้
อย่า
อย่า
อย่าไม่ใช่ข้าวเหนียวด้วย
เอามานับดู
มึงแดกข้าวเหนียวด้วย
เออเออ
เขาพี่คนนั้นให้ไหม
มึงบอกว่ามึงบอกว่าติดมาก่อน
กูไม่ได้ติด มึงให้กูไหมข้าวเหนียวเมื่อกี้
เฮ้ยไปเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
ไปเคลียร์ก่อนเคลียร์ให้รู้ให้รู้เรื่อง
ไม่ใช่ มึงเปิดไม่ได้ไม่ให้
ใช่ใช่
มึงออกมาเคลียร์ข้าวเหนียวเมื่อกี้
มึงเคลียร์เลย
มึงเปิดกระเป๋าให้ได้
เคลียร์เลย
มึงให้กูเป็นคนให้ข้าวเหนียวกูไว้ถุงหนึ่งกูซื้อแค่นั้นบัวลอย มึงซ่อนตีนไหมมึงดูเวลาก่อนที่หน่อย
มานี่เลย
ไม่มา
ห้าสิบบาทจ่ายกูอีกสามสิบ
เฮ้ยเฮ้ย
มึงเอาข้าวเหนียวให้กูมาอีกคนนั้นไม่ใช่กูไม่ได้ซื้อข้าวเหนียว
อะไรวะ ไม่มึงอะ
มึงมาดูไหมมึงมาดู
ไม่
สมจิต
เออ
ไม่ใช่มึงเงียบปาก
ใช่
เออ
ข้าวเหนียวอีกเส้นเหลืองให้กู
เออ เออ
ใช่ กูไม่เห็น
เออ
แต่กูเห็นมึงหยิบ
กูเอามายี่สิบห้า
ไม่ไม่มึงให้กูมา
เออ
ฟัง
ยี่สิบบาท
ฟังกูมีแต่ว่า
เอ
เอา
อ
ยังได้
ตังค์มาสิ
เออเออ
กูไม่ให้มึง
อีกสามสิบทำไม
เออ
กูต้องถามคนที่ให้ข้าวเหนียวเมื่อกี้
เออ
ใครใครให้มึงไปหาพยานมา
มึง มึงอยู่เฉยๆมึงเข้าไปเข้าไป
มึงหาพยานมาก่อน
มึงไม่ให้กู มึงเข้าไป กูมี มึงลงให้ได้ก่อน
มามา
ไม่ได้
แล้วมึงจะไปไหนอ่ะ
มึงต้องเอาพยานที่เขาให้ข้าวเหนียว
เออ
อ่ะก็มึงก็
ถุง
เออเออ
กล้าแน่จริง
เฮ้ยสมจิต
เฮ้ยจีมาเคลียร์มันก่อน
ไม่เอาพยานเส้นเหลืองให้ก่อน
อันหน่อยไม่เอ๊ะ
มึงมาเคลียร์ก่อน
มาเคลียร์ก่อนไอ้หน่อยไม่ยอมไอ้หน่อยไม่ยอมมาเคลียร์ก่อน
มึงเอาข้าวเหนียวให้กูถุงหนึ่งมาแต่กูจ่ายให้ยี่ห้าแล้วกูน่าจะโกงยังอยู่
เออเออ
มึงไม่ได้เอามามาเดินมาด้วยอีกูอ่ะสองเส้นอยู่นั่น
เออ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 
เฮ้ยมึงเคลียร์ก่อน
เฮ้ยมาเคลียร์ก่อน
ไม่ใช่มาเคลียร์มาเคลียร์กูก่อน
มาเคลียร์ก่อน
กูก็จะเอาคนที่เอาคนถุงข้าวเหนียวให้กูยี่สิบบาทมึงที่จ่ายหรือเปล่า
ไม่ต้อง
เออ
เออ
กูดู
พี่คนนี้ให้
กู
แล้วมึงก็ต้องจ่ายเขาดิ
เขาบอกว่าเขา
เออ
เขาไม่ได้ให้
ให้กูกิน
เขาไม่ได้ให้
มึงก็ต้องจ่ายเขาดิ
ออกมาคนนั้นออกมา
มึงออกมาเดี๋ยวนี้บอกตามึงนิ่งไว้
ไม่ได้ให้
เออหมอปลา
ไม่ได้ให้
พี่ให้ข้าวเหนียวเล็กถุงนึงเออแล้วมึงถามว่าแล้วมึงบอกกู
มึงมาเคลียร์ก่อน
มาเคลียร์ก่อน
ซื้อได้ไงกูจ่ายแค่ของกูเต้าหู้
กูดูวงจรปิดแล้วมึงจ่ายแค่ยี่สิบ
เออเออ
แล้วนับกับมือกูก็แค่ยี่สิบบาท
มึงอย่าโกงกูยายหน่อย
เออ
โกงอะไรกูจะไปโกงมึงอะไ
เออเออเออ
ฟังก่อนฟังก่อน
ร
เอา
ทีแรกเนี่ย
เออ
เล็กซื้อเลยพี่ มึงดูหน้ากูซะก่อนรู้ไหมมึงกูหน้าเต้าหู้ยังเหลือแต่ว่าพี่ให้ข้าวเหนียวเล็กไว้มึงจ่ายเขายัง
เออ
ไม่ได้ให้ คนนั้นเขาไม่ได้ให้
มันซื้อในถุง
ไม่ได้ให้ เขาอะไม่ได้จ่ายตังค์ฉันเขาอะแกต้องมาจ่ายไม่ได้จ่าย
มึงจ่ายให้กูดิยี่สิบบาท มึงออกมาเคลียร์ดิญาติมึงอยู่ข้างบนมึงให้กูกินยาอยู่ได้
ไม่
เออ
แล้วก็อย่าเพิ่งอยากได้แต่เงินสิเงินนี่
เออ
อ่ะก็เรียกมันมาสิ
กระสอบ มึงออกมาลงมาดิบอกน้องมึงลงมาด้วย
หวยยังมัน อ่ะ
เออเออเอาเอาเอา
เว้ย เว้ย
เออ
มึงให้กูกินกูกูไม่เงินจะบอกมึงส่งเลยเว้ยมึงออกมาจ่ายยี่สิบบาทไปมึงมาหลอดน้องมึงอะ
เฮ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้วมึงใส่สิ
น้องไหนหน่อยใช่ไหมรถเขาไปแล้วใช่ไหม
ไอ้มึงใส่เลย มึงใส่จอมไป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 
มึงต้องมึงให้กูกิน นฟรีไหมเออ
ไปใกล้มันเลยไปเลยสิ
แล้วมึงไม่จ่ายเขามาเขาทางกับกูอะ
แน่แน่
เออมึงเคลียร์มึงเคลียร์
เขาไม่ได้จ่ายเงินกูเท่ากับมึงต้องไปนี่กู
มึงไม่จ่ายมึงไม่ให้กูอะ
มึงไปนี่กู
เออ เออ
มึงไปนี่กูเพราะเขาไม่ได้จ่ายเงิน
ก็รู้แล้ว เจ้ามาจ่ายให้เล็กสิเพราะว่า
อ่า อ่า ต้องมาอีกสามสิบบาท
กูชื่อเล็กนั่นชื่อต้าอืม
เออ
อ่า
พี่จะ
เออ
ฟังก่อนอย่าเพิ่งอยากได้เงินจ่ายราคายัง
เออ เออ เออเออ
อ้าวเงินใครก็อยากได้
เออ
นี่คือพยานนะจ่ายเขายังก๋วยเตี๋ยว
ไม่ได้จ่าย
จ่ายค่าข้าวเหนียวยังเนี่ยเขาบอกตอบไปสิพี่ตอบคนนี้ไปก่อนเดี๋ยวแล้วก็บอก
ยัง เขาโกหก กูไม่ได้เงินกับมือกูเลย เขาไม่ได้จ่ายเงินกับกู
พี่ได้จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวมาที่ว่าถุงถุงเลยเมื่อกี้ที่ว่าก๋วยเตี๋ยวแบ่งมากินอีกถุงนึงแล้วก็ขนมเทียนมึงก็
เออ
ไม่
ตอบคนนี้ไปมึงมาตอบกูบ้าหรือเปล่ากูไม่
ไม่ไม่เขาไม่ได้จ่ายเลย อีกยี่สิบก็เป็นห้าสิบถูกแล้วไง
มึงอะ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ ฟังกูด้วยพยาน
เออ เออ
เขาไม่ได้จ่าย
คือว่ามึงก็อยากได้กูไม่ยังไม่ให้เพราะยังกู
เอามา
ไม่ได้
เออ
มึงเอาไปจ่ายร้านค้าก่อนแล้วกู
เออ
ร้านค้าเรื่องอะไรกูไม่ติดร้านค้า
จะไป มึงให้กูกินที่แรกกูนึกว่า
แล้วร้านค้ามึงให้กูไปเซ็นก็พันฝ่า
เฮ้ย มึงหน้าด้านไหมไม่ใช่
อ้าว
มึงหน้าด้านไหมที่กูบอกมึงมาติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมจิต เมื่อกี้
ไม่ใช่
เมื่อ
กูจ่ายได้ทำไมยังมึงมาให้กูทำไมมึงไม่จ่ายเงินเขา
เมื่อกี้ เออ เออ อ้าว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 
แล้วมึง
ก็ใช่มึง
เออ
จ่ายเจ้าคนที่ขายยัง
ไปขอเขา
คนนั้นก็ชื่อหน่อยนะ
เออ
มึงอย่าเถียงลูกมึงอะโดนแน่
เออเออ
ใช่ใครลูกกูกูไม่มี
เออ
มึงมาซื้อ
ลูก
เออเออ
ไม้ให้ลูกกูสูบมึงคิดหน้าตามึงก่อนว่ามึงรักรถ
ใครใครกูไม่เคยมีลูก
มึงก็ฟังเหตุผลดิถ้ากูจะจ่ายได้นะมึงอย่างมึงจะมาเอาเงินกับเขาทั้งสองรอบได้ไงหน่อย
เออเออ
สองรอบอะไรเขา
เดี๋ยวไม่ใช่ยางเสริมสวยตัวจริงเนี่ย
เขาไม่ได้จ่ายกูเขาให้มึงจ่าย
เออ
ให้เล็กจ่ายเองนะ
ใช่
แล้วเมื่อกี้นึกว่าจ่ายแล้ว
น่ะ
เออ
น่ะเห็นไหมจ่ายมาสิ
ไม่ได้จ่ายด้วย
อ่า
ไม่ได้ แล้วที่หลังอย่ามามามาใกล้กู
จ่ายมามาอีกสามสิบ
เออเออ
สามสิบส้นตีน
ฝากก็มันห้าสิบ
เออ
กูจ่ายไปแล้ว
บาท
กูจ่ายไปแล้วยี่สิบห้า
ก็จ่ายยี่สิบ
เออ
ก็เหลือยี่สิบมึงพูดให้ถูก
อ่ะเอามายี่ห้างั้น
เออ
ยี่ห้าที่ไหนอะซองเท่าไหร่
อ่ะ อ่ะ
เออ
อะไรก็ห้าสิบบาท
เอาตั้งตัวไปเอาคืนสิ
อันนั้นมันยี่ห้าบาท อันนี้ยี่สิบบาทสี่ห้าอ่ะมึงจ่ายไว้ยี่สิบ
แล้วแล้วแล้วดอมอ่ะ ไม่ได้ เอาตังค์ตัวคืนมา
อ่ะ อะไร มึงก็ไปเอาต้องโกมา
ยี่สิบพอไหมไม่ได้
ยี่สิบเซ็มึงต้องจ่ายคืนมายี่สิบแค่นั้นแหละจบ
ยี่สิบพอ เอาเหมือนเดิม
เอ
ไปแล้วมึงไป
อโอ้โห
อ่ะ
ชีวิตพวกมึงไปเลย
กว่าจะจบ
มึงหนีไปเลย
อ่ะ
อะไร มึงได้จ่ายแล้วมึงมาให้คนอื่นเขากินทำไม
มันจะเสียเวลาเธอ
ไปแน่ร้านค้ามึงไปหากูก่อน
มึงไม่ต้องมายกไม่เอาหรอก
เออไปเลย
โอ้
ไปร้านค้าก่อน
โตได้ กูไม่ให้ มึงไม่ใช้กูทำไมกูไม่ใช่เมียมึงอ่ะ
ไปร้านค้าก่อน
มึงเอารถกูไปเลย
เออ
ร้านค้ายังไม่ได้จ่าย
กูจ่ายแล้วไง
ร้านค้ามึงยังไม่จ่ายเลยพันกว่า
รู้มึง
ต้องกี่วันแล้ว
กูมีตังค์ที่ไหนอะกูไม่มีหน้าตาเหมือนมึงอ่ะ
เออ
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 กูมีตังค์ที่ไหนอ่ะ
อ่า
มึงจะปลอดได้ไหมล่ะข้างนอกอ่ะ
สมจิต สมจิตมีอะไรฟ้องผู้ใหญ่ปลาเลย
พันกว่า
แล้วไหมมึงไม่ต้องถามเจ้ามีชื่อของเขาอ่ะ
เออ เออเออ
อ่า ก็มึงให้กูไปซื้อของแล้วมึงก็ชื่อลงชื่อมาเนี่ยมาทวง
ไปซื้อยามาลูก กูชื่ออย่างที่ไหนกูชื่ออย่าง
อ่าก็ชื่อ
เออเออ
กวาง
สมจิตไง
ก็ใช่ไงแล้วมึงชื่อหน่อยแล้วร้านค้าที่ไหนบ้านใกล้กูอ่ะ
เออ เออ
เอาไปแล้วไหม
อ่านี่นี่
มึงเจ้าเลยไปจ่ายร้านค้า
บ้ายี่สิบจ่ายอะไรเขาติดพันฝ่า
ติดที่ไหนเขาไม่ได้ติดเจ้า
เอออ้าว
ติดค่อยที่ไหนอ่ะ
จ้าติดเองนั่นแห
ไห น้ำมนต์ไปเขียนชื่อใครบอกมานี่ได้ไงอ่ะ
เออ
เออ
มึงไม่ต้องออกมานี่
เออพี่แบมก็ไม่เหลือเอา
ก็ออกไปดิ
ไปเลยไปร้านค้าเลยไปเคลียร์ก่อนว่าจะ
เอา เอาเลย
ไม่เคลียร์ครับ
จ่ายเขาวันไหน
ผมเอาขนมไปแล้ว ถ้าไม่เคลียร์ผมก็ไม่กลับ
ขนมเลย
แล้ว
ต้องไปเคลียร์ก่อนเพราะว่า
โทรศัพท์ กูไม่เคลียร์มึงออกมาเคลียร์เลย
พันฟ้า
มึงไม่โทรกูบอกกูมีตังค์กูไม่ให้เออ
เออ เออเอา
กูไม่ให้คนลงอยู่แล้วกูไม่ให้ทำไมอ่ะ
เออร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว
อ่ะแล้วทำไมต้องร้องไห้อ่ะ
ร้องไห้แล้ว เออ
กูไม่ให้ร้านค้าสักบาท
อ่ะเองก็ไปเคลียร์เขา
เออ
น้ำมันหมด กูไม่ให้เอาน้ำมันออกมาขายด้วย
เออเออ
น้ำมันอะไรอ่ะ
มึงอะมาเคลียร์กูเซ็นกูไม่ได้เซ็นนะใหญ่เออ
น้ำมันอ่ะ
อ่ะ
เออ
เขารู้อยู่ว่าอย่างกูไม่เดินให้ตรงนี้อยู่แล้ว
ก็มึง กู
เออ
เจ็บกูไม่ให้
ก็มึง ก็มึงบอกว่าให้กูเอาไปก่อนแล้วเป็นรายชื่อมึง
มึง ฟังนะ
เออ
ร้านค้าน่ะ
เดี๋ยวนี้ ฟังก่อนอย่าเพิ่งแล้ว
แล้วเราให้โยอีกห้าร้อย
ไม่กูไม่เล่น ถ้ามึงไม่แล้วนะ กูให้แกเป็นล้านหนึ่งเงินบ้าน
โอ้โห
แต่ที่จริงอ่ะ
ร้านเก็บเหรอ
มีเป็นล้านใช่ไหม
อันนี้สิบบาทมึงไม่จ่ายเขาให้เห็นก่อน
เออ
อ๋อได้ได้ได้
เออเออ
เงินค่ายเขาจะมา
โอ้ยี่สิบบาทตั้งพันฝ่านะ
เรียกเจ้ามาตบแล้ว
เอามาผ่อน
เออเออ
พันเดียวเขาไม่เอาหรอกเขาเป็นกระสอบนู่น
เขาให้ผ่อนวันละหกสิบบาท
เออ
ไม่ให้พี่เงินเจ้ามาเปิดให้จะเสียบัตรกูกดลองดูนะใคร
คนคน เข้าร้องไหนเข้าร้องไหน
เออเออ
ตบเอาอ่ะ
เข้าไปข้างใน
เอทีเอ็มบาลีด้วยโรงเรียนน้ำแห้งก่อนเลย
ไปข้างในเลยญาติเข้าไปด้วยจ้ะ เข้าญาติไปด้วย
บอกให้ แล้วมึงไม่จ่ายมึงมาให้กูทำไมข้าวเหนียวอ่ะ
เออ
ยี่ห้า
ข้าวเหนียวไม่จบ ไปเคลียร์ข้าวเหนียวดิ
บ้า กูก็นึกว่ามันซื้อไปแล้ว
เออเอ้ย
มันบอกเอาไปกินอีกขนมเทียนอีกมึงก็ไม่กล้าหยิบใช่ไหมพี่น้องกันเอง
ไปเคลียร์ข้าวเหนียวดิ เออเออ เคลียร์ข้าวเหนียวดิ
ใครอะใครให้ข้าวเหนียวมึงให้
ข้าวเหนียวไม่จบ
อีนี่อ่ะเขาเอา
จ่ายตังค์ คนไหน
เออเออเออ
มาขายแล้วมาหยิบของกูนะก็
คนไหน
เออเอา
ให้กู
คนไหนคนไหน
เออคนไหนคนไหน
นั่น
นั้นมึงพากูไปเคลียร์ดิ
ไปชี้ดิ
เอาไปให้อีกห้าบาทมันครบถุงที่ห้าไหม
เออ
พากูเข้าไปเคลียร์
เออเออ
มึงระวังนี่เนี่ยน้องมึงกับมึงเนี่ยบอกไม่
ดิคนไหน
เข้าข้างในข้างในข้างในเลยมานั่งใน
ให้คนในบ้านเอาทอนมาห้าบาทก่อน
คนไหน คนไหนมึงพาเขาไป
เอากู
อีเมื่อกี้
เคลียร์ดิ
กูให้กูให้ติดห้าบาทกูให้ติด
อะ ไม่ไม่แลกมาเลยพี่จะได้ใช้ไปกินตรงนั้นไม่ต้องใช้
เอาคนไหน
เออ
กู
อ่ะ
เออเออ คนไหน
ซื้อของมึงให้ตังค์
กูนึกว่ามันจ่ายแล้วแต่ว่า
คนไหนไอ้ไปเรียกกูดิ
ไม่ต้องเอาทอนมาห้าบาท
มึงไปเรียกกับเคลียร์กูก่อนดิ
ยังยัง
ไม่ มึงอะเสียชื่อนะแบบเนี้ย
ไม่เสียกระสอบยังมี
อืม เออ
ยังไม่ได้จ่ายใช่ไหมข้าวเหนียวเมื่อกี้
เออ
มึงไปเคลียร์มา
จ่ายยัง เนี่ยแล้วยังไงวะ
มันยังไม่จ่าย เมื่อกี้มันพูดว่าไม่จ่าย มันพูดกลับไปกลับมา
ถุงที่เขาสอบมาเนี่ยเขาจ่ายยัง
ยัง
พี่ยังไม่จ่ายเอาทอนมายี่สิบห้าบาท
ยังก็ให้มึงกินไปไง
เออ
ผม
ทอน
เออ
มีปัญหากับร้านค้า
ห้าบาทเดี๋ยวทอนห้า
เออ
ทอน
บาทเดี๋ยว
เออ
ห้าบาท
กูไปหาตังค์ก่อน
นี่ไงป๊อป
จะได้เดินตรงนี้ให้ได้ไง
อืม